สวัสดีครับมื้อนี้อยู่ไอเราพี่ครับมื้อนี้ก็สีผ้าไปส่ง อ่า หลวงปู่สวงเนาะ ว่าสิเป็นข้างในข้างในครับ อันนี้ก็นั่งรถไปครับ มากับครอบครัวครับมื้อนี้ครับ โอเค
กินบ่เนาะอาจจะบ้านตัว วัวอ้าว เยอะสปอตเลย
ตัวจอดรถเด่นตรงจอดรถมอไซค์คือโอ้ ไปเลย
ถ่ายเลยตร
อันนี้คือโซนจุดที่ สามารถถ่ายรูปได้ครับ จะเป็นแบบ หิน โซนตั้งๆครับหญ้าเทียม อันนี้ควาย อะไรกัน สอง ซูมซูม เอา พอตึก มาเลยครับมาเลยครับ
เออบางตัว
เห็นเอาหลังฮะ
โอ้ยนะโอ้ยล่ะ
<laughs>